สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Bikini Paradise นะคะทุกคนนะ ก็หยิบจับทุนกันมา สามพัน บาทนะ มา สามพัน นี่เราก็ขอ bet ห้าสิบยกเลยแล้วกันเนาะ มาลุ้น ตามล่าหา scatter กัน เอ๊บ ปึ๊บ มา เอ้ย เท่าไหร่ สามร้อย หมดและรอบหมุน ปะต่อเลย สามสิบ รอบ จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า โอ้ยหนอ <laughs> เอ้ย มาแล้วเป็นห้าสิบ มาลุ้นเลยเนี่ย วาย อื้อหือ อื้อหือ ยัง ยัง ยังแบบไม่คุ้มเลยนะที่มันเข้าเนี่ย เบ็ดตั้งห้าสิบบาท เออ นี่แหละ อุ้ยทุกคน เอาเรื่องนะ เบ็ดห้าสิบ อื้อหือ แตกหมื่น เป็นไงล่ะ สูตรนี้แหละ อ่ะ รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้าย เลิกนะคะทุกคนนะ <laughs> ไม่อยู่ต่อนะ ดูสิ ฮึบ มาอีกนิดนึง ขออีกนิดนะ ฮึบ ฮึบ อืม จะมีมาอีกไหมทุกคน เผื่อมันมาอีกไง ขออีกนิดนึง คิดว่าคงไม่มาแล้วล่ะค่ะทุกคนนะ <laughs> อือหือ ไหนลองกดเองสิ อืม คงไม่มาจริงๆแล้วค่ะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ